สาธุ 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 นะโม ปู่ชีปะขาว ปู่ตา ปู่
เออ แต่ชั่วชั่วเนาะ
จ้าปู่
สาธุ สาธุ
เครื่ององค์ทรงเครื่องของพระเจ้านะ โอ้ คักหลายเนาะ ถ้าอ่อนหลาย มา นิมนต์ปู่ตาปู่ชีปะขาว อ้าว มาแล้วว่ะ ไปมาแล้ว ไปฝั่งโขง แม่น้ำโขง ไปสักการะบูชา ไปบอกไปกล่าว ไปบอกไปกล่าวเรียบร้อยแล้วนะ
ครับผม
อีนางกองก่อน
จ้าปู่
ถามว่าเพิ่นรับรู้เป็นหยัง คือบ่รับรู้ ฮู้จักแต่พ่อบ่ทันไป
จ้า
ครับ
เพียงแต่อยากให้ไปรับปากรับคำว่าสิมาอีหลีบ่ว่าซั่นนะ ไปแล้ว เออ คือหอเจ้าแม่ท้องนางเนาะ
จ้า
ครับผม
อีนางหลักไปสักการะบูชาบอกว่า คันได้โชคได้ลาภสิไปรำต่อหน้าของพระแม่ท้องนางได้ไหม อนุญาตให้อยากเบิ่ง อยากเบิ่งนางงามว่าซั่น อยากเบิ่งก็สิให้โชคคือกัน อีนางหล่าเลยไปจุดธูป เพิ่นบ่ให้ บ่ให้พ่อนี่แหละบ่ให้
อืม
บ่ให้ ฮู้แล้วนะ
จ้า
รู้แล้วทำไมไม่มีตัวเลข พ่อมีแต่เลขหนึ่งว่าซั่น อีนางหล่าว่าคือมีเลขหนึ่ง ตาไม่มีนะกู นางว่าบ่ทันให้เขียน พ่อสิไปเว้าเอง
โอ้
เออ ไปลง ไปลงเบิ่งแม่น้ำโขง เออ เอากว้างใหญ่ไพศาล บันดลบันดาลให้ลูกหลานมีโชคลาภ เออ ท้าวเวสสุวรรณก็รับรู้รับทราบนำ
ครับผม
เออ อีนางหล่าลงไปเนาะ ป่าที่เขาว่าคือพาไปลงเบิ่งเมืองบาดาลอยู่นะ อีนางนาคน้อยว่าสิจับหัวมุดลง เออ คือจะมาง่องมาแง่งมาง่องมาแง่ง ฮะ ไปแล้ว ถามว่าไปถูกต้อง ถูกต้อง ว่าถูกต้องจังไร ปู่ตาพาไปเนาะ
โอ้ ครับผม
เพิ่นรับรู้แล้ว อีนางหล่าไปบอกไปกล่าวว่า เออ คันได้โชคได้ลาภได้โชคได้มาถึงมารำถวายว่าซั่น พระองค์ท่านก็เลยรับรู้รับทราบ อีนางหล่าก็มีแต่ 911 91 91 9 คือบ่ว่า 90 หมายเป็นหยัง ว่าบ่ได้ มีแต่ 1919 ว่าซั่น อ๋อ
ครับผม
รอบแรกอีนางหล่าไปขอ 90 ใช่ไหม
ครับ
นี่แหละพ่อให้เป็นคนบอก 90 เอง แต่รอบนี้ รอบนี้เป็นหยังคือให้บอก19มีความหมายคือทำไมจะไม่มีความหมาย ให้อีนางหล่าไปปล่อยปลาไหล19ตัว ให้เป็นสิริมงคลสำหรับตัวเองพร้อม แล้วก็ให้เลื่อนให้ร้าย ได้แล้วบาด ได้ตามมักบ่ ลืมได้ตามมักบ่ 19
ครับผม
อีนางหล่าก็เลยว่า เออ ขอประทานพรโชคลาภองค์ปู่พญานาคได้บ่ 19ว่าซั่น เพิ่นตอบว่าจังได๋ ฮู้จักบ่ ลืมบ่ตอบ
ตอบตัวว่าไงล่ะปู่
19ได้บ่ บ่ได้ บ่ได้ว่าซั่น
19บ่ได้
บ่ได้น้อย
บ่ได้น้อย
ได้หลายว่าซั่น
จ้าปู่
90ได้บ่ 90เอาไว้ไสพ่อ เอาไว้ล่าง
หือ เอาไว้ล่าง ครับ สาธุ สาธุปู่
19ได้บ่ อยู่เทิงฟ้า
อยู่เทิงฟ้า
เนาะ
อ้าว
เข้าใจ
เข้าใจอยู่ปู่ครับ สาธุ
190 แม่นบ่อีนางหลาก แม่นบ่อีนางกองก่อน ถามอีนางหลากว่าอีนางหลากว่าคือบ่ได้ ฟ้อนได้อย่างเดียว เอาเด้อ เอาเด้อ ลูกนะ ลูก สวดหน้าสวดหลัง ทักหัวลงหันซะว่า ว่า เนาะ
จ้ะ
ครับ
เออ อีนางหลากน้อยกับหมู่กัน เพราะอีนางหลากน้อย เหื่อแตก เหื่อแตก มื้อนั้นเดี๋ยวพ่อสิพาฟ้อนคักๆ ไปวันที่ 17เนาะ
ครับผม
วันที่ 17 อีนางหลาว่าสิแต่งตัวทัน เป็นหยังถือว่าทัน วันที่ 16หวยออกเนาะ เริ่มฉลองแล้วนี่ พอฉลองตัวมันออกถึงแม่ แล้วก็ได้รับปากรับคำเนาะ ไปสร้างซอยกัน ถึงกำลังถึงศาลาเนาะ เออ กำลังสิสร้างไปต่อยอดนำเพิ่นเนาะ เนาะ อ้าว ดีคือกัน ได้ฮะ ไปมื้อนี้เพิ่นรับรู้รับทราบแล้วเด้อ เจ้าแม่ท้องนางรับรู้รับทราบ พร้อมกับรำแม่น้ำโขงขององค์ปู่พญานาคเนาะลูกเนาะ
ครับผม
ฝั่งไทยฝั่งลาว ฝั่งพี่น้อง พี่น้องเดียวกัน ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เขาว่าเนาะ
ครับ
ข้ามน้ำ ว่ายไปหากันก็ได้หรือว่ายเนาะ
ครับ
ว่ายน้ำ
บ่กล้าว่ายปู่
เป็นหยังคือบ่กล้าว่าย
แม่น้ำมันกว้างโพดครับ
ยกมือขึ้นจังซี่ว่า
ยกมือ โอ้
เออ ว่ายน้ำ
โอ้ ว่ายน้ำ
บ่ได้เข้า
ยังไม่รู้
คิดบ่ทันปู่
โอ้
พายืมไปไหว้น้ำ
ครับ ครับโอ้ ครับผม
แม่บอกค่ะ
จ้าปู่
แม่นอยู่ครับปู่
ได้ไหว้ทุกคนได้หรือเปล่า
ได้ไหว้ครับ ได้ไหว้ คันแม่นน้ำยิ้มก็ได้ไหว้อยู่
ใจมันเลยไหว้สาธุเด้อ
ครับผม
ได้ไหว้บ่ค่ะ
ไหว้อยู่ครับ
จ้า
โอ้ยลืมก็ลืมเนาะคือว่าท่านคือพอ้
โอ
ว่าค่ะ
ปู่คือฉลาดคักแท้
พาไปไหว้งาม คักแน่เนาะ
ครับผม
นี่แต่อีนางราชาขาแหละว่าได้ไปนะโม ให้นอนฝัน
อืม
นอนน้ำกลางเว้น ฝันว่าจะคือแบบพอว่าค่ะ อีนางราชาขาเลย บ่ได้ไปน้ำมูพอว่าค่ะ ข้าไปเฮ็ดฟันมาค่ะ ไปเฮ็ดแขวมา เฮ็ดไปเฮ็ดมาไปโกนให้หมอฟัง นอนหลับบ่รู้
ครับผม
อีนางก็ก่อน
จ้าปู่
นอนหลับจังไรจังละมือหมอกระตือพ่อหมอเนาะ เขากำลังเฮ็ดเขียว
ตื่นเสียงโกนเจ้าของ
เขากำลังเฮ็ดเขียวให้อีนางราชาอีนางราชากับโกนขึ้นมาว่ะ
อืม
หมอกระตือพ่อหมอว่ามันสิสวบเขาเนาะ กำลังเขียวเขียวใช่ เขียวกะว่องเนาะ ผู้หายหลายนะว่า ไปใส่เจ้าของปลอมเขียวกับว่ามึง ให้เขาใช้แขวให้มันได้เลย อีนางราชาขาเลย ฝันว่าค่ะ ฝันว่าหมอถอนฟันออกเก้าสิบเวทมาค่ะ
90 เล่มโอ้
อืมขอโทษ <laughs>
ป้า ดโทรมาออกคักออกแน่
โอ้ฝันว่าหมอถอนฟันออก 90 เล่มบ่ปู่
โอ้ออกคักออกแน่
อีนางราชาคือมาฝันออกคักออกแน่
ออกคักออกแน่ตัวนี้ปู่
ป้าดนอนดูอาจารย์หมอถอนฟันออกเก้าสิบเวท เพิ่นกระตื้นทางแล้ว ว้าวว่าทางหมอกระตื้นพ่อหมอมันนะว่าทาง เก้าชิบเก้าชิบเร็วบอกว่าทางอีหยังเก้าชิบหมอว่า แขว ผู้ใดว่าแขวมีเก้าชิบเร็ว หมอก็เลยว่ามันบ่มันเก้าชิบเลยอีนาง มันไม่ชิบเกิดว่าทาง
อืม
แขวมือชิบเกิดมันบ่มันเก้าชิบก็ตามฝันว่าเก้าชิบว่าทาง อีนางราชามาฝันต่างๆฝันว่าเขาถอนแขวเก้าชิบ ไปว่าหมอเถียงว่าคือเกิดเอาอีกแล้วว่าเถียงกับหมอเลยว่า
ครับผม
อันนั้นเป็นความฝันอันนี้เป็นความจริงเนาะ แม่ว่า
ครับ
โปรดวิจารณญาณ งวดนี้คือพ่อแม่ มือแรกมาพ่อแม่ พอมือแรกถามมาคือร่วมพลังไหม
อืม
คือไปเที่ยวอีกว่าพ่อว่า
นี่จ้าปู่
อีหยังอีก
อัน
ฉันอยากจะ
จ้า
ป้าของพ่อแม่
ไฟ
ลืมใช้แหวน
โอ้
โอ้ยฉันพ่อว่าเห็นเลยคักแล้วว่ะ
เดี๋ยวบ่เห็น
ป้าเห็นแล้วว่ะ ป้าโทษฉันได้ใจว่ะ
จ้า
ให้มันได้มาว่ามึง
จ้า
ได้ว่าเนาะเออนั่งก่อน
เดี๋ยวข้าเผาหมดมือแล้วปู่มัน
ถามว่าคือเรื่องพลังไหม
จ้า
สามัคคีรวมพลัง
เอาจังคือเอาจังคือเอาจังไหนเนาะว่าบ่มีเงินจักบาทบ่เบิ่งก่อนเออให้ค่าเรื่องราคาฝันเนาะ
ครับผม
จ้า
ถามว่าอยู่ในใจมันมีบ่พอมันก็บ่มึงบ่ได้หรอก
นี่จ้าปู่ FC
บ่ได้หรอกบ่มึง
อาจารย์
นำบ่ได้มีปู่
เบิ่งก่อน เดี๋ยวดูก่อน มือเอออีร่างราคาขายอะไรเรียงตัวเอาติ๊กใครบอกฝันคือเนาะว่า
อืม <laughs> เออวันปู่
ทู คือโฟเป๊ะให้อีร่างราคาขายเลยค่าฝัน
โอ้ย
ดูสิว่าอะไรจะเกิดขึ้น
194
ไปแล้วคือมาตรงกันร่างแบบร่างว่างเด้อร่างว่างคนฝันเนาะ
สาธุจ้ะปู่
มือแรงคือพ่อแม่มือแรงมือแรงมือแรง
มื้อแลงติปู่
แต่ก็แม่นบ่ได้ออกจักเที่ย
มือแรงมือแรงเบื่อเมื่อ
94
แม่นที่ปู่ให้ข้อย
แล้วว่ะ
194
เออร่างละหาอีร่างราคาขาแหวค่าฝันได้เก้าสู
91 9194
มาละอาหารแรงนะ
ครับ
อาหารแรงนะดื่มนะ
ครับ
เออเนาะท่านบ่เนาะว่าทางท่านท่านอยู่เด้ออีร่างกองกอยท่านอยู่เด้อ
จ้าปู่
ท่านท่านผ่านมาเป็นไรได้รู้แบบพ่อให้รางวัลทำรับมือนี่บักเสียเอกเนาะ
จ้า
ครับปู่
บักเสียเอกผ้าไปคือรถขั้นขาวขาวมันเก่าอ่ะเอาขั้นของผู้อื่นครับเป็นยังบักเสียเอก
ท่านใดปู่
ไปมือเรื่องเปลี่ยนขั้นรถใหม่ค่ะ
อืม
ข้างหนึ่งเออคือแบบมันมีตะฟูนเอาจ้าคือเอาจ้าคือ
เอาจั่งใดครับ
เปลี่ยนรถ
เปลี่ยนรถบ่ปู่
เอารถพอไป
คันใดปู่
เอาขั้นขาว
โอ้ คันม้าขาวเนาะปู่เนาะ
มาขั้นขาวเอามาขั้นแดงมันคือเปื้อน
ครับ
เอาขั้นขาวไปปะเพราะว่าพอท่านร่างไปร่างออกให้แล้วเริ่มบอกเสือเออมืออื่นแล้ว
ครับปู่ ครับ
มื้ออื่นบ่ปู่
มืออื่นเอาขั้นหนึ่งไปร่างแล้ว
ครับ
มื้ออื่นเอาคันนี้ไปล้างออกเนาะปู่เนาะ
เออขั้น1684นั่นนะ1684นะเอาขั้นหนึ่งไปร่างออกแล้วเด้อ
ครับ
เก้าหลายเมาหลายบ่ร่างจักคือร่างออกหรือแบบว่าเนาะ
ครับ
ไปร่างต่อนึงมันคือท่านบ่มามือแต่เรื่องบ่คือเออขั้นบ่ท่านก็เป็นมืออื่นเด้อ
ครับปู่
ครับ
ข้ามขาวพอน่ะเข้าใจเนาะ
ครับ
ครับ
ฮะมาผู้ใดสิเฮ็ดหยังบ่ มึงจะฉันน้ำบักผ้าเท่านั้นน่ะพ่อว่าค่ะ เออพากันไปเมื่อวานว่าเมื่อวานทั้งเมื่อยว่าค่ะ เมื่อยงานไหวน่ะ ลืมว่ามันเมื่อยนะเมื่อยว่า
<chuckles> ครับผม
คือเมื่อยหลายว่าจะท้องใครพอทุกทีหักไปงั้นยืมไปงั้นล้มเข่าท้องว่า
ปู่
หักแน่เนาะ
ปู่ได้คือเก่าได้เก่าได้อีนางดีแต่ปู่
โอ้ร่างเบิ่งกันแล้วทอดกันนึงมือบืน้บืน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 
โอ
เพราะคือดังกันค่ะ
อืมยิ้มเลี้ยวไป
งวดถึงมาเด้อเอาเรือข้างหนึ่งล่ะ
ครับผม เอาคันเก่านี่แม่นบ่ปู่
เอาขั้นเก่าสี่นี่เนาะปู่
เออเอาข้างหนึ่งล่ะงวดถึงมา น่าถึงบ่ หก
อืม
หกจนได้
หกจนได้
เปียกหมดบ่บ่า
เรียกเบิดบัดนี้
หก หกจนได้
ให้มันหกตัวแรกนะเด้อปู่
มาคือหวานเธอบอกเผาหวานอืออือหรอ พอหวานหวานจังคือ รักได้พอ บักผ้าหวานเอาจังคือเนาะตอนท้องฟุ้งขึ้นมา
ครับผม
เอาหวานจังคือต้องวิ่งเก้าวิ่งเก้าเนาะรักเก้าไม่ไว้พอรูปเก้ารูปเก้าไม่เป่าว่าพอบ่ไม่ มือเก้าสิพอ แม่เก้าแล้วล่ะ แม่เด้อแต่ระวังหกเปียกหมดเถอะว่า
นั่นบ่
ไม่แค่นี้แหละอีนั่งกองกอง ไม่มีอะไรมากมายนะลูกนะ
ครับ
หาอวยพรให้ลูกให้รัก
ปู่
บ้า
มื้อแลงมีโจรมาปล้นบ่ปู่
เอาไม่โกนอยู่ได้
จ้า
เด็กเด็กนะ
จ้า
จะหามันโป่นก่อนเด้อจะของเอาก่อน
จ้า
โจรมันโจรหาร้อยงามได้ก็หาร้อยเนาะ
จ้า
งวดนี้มันถือเหลืออยู่เท่าไรโจรนี่นะ เหลือชิบเก่าไหมโจรไหม
จ้าปู่
อืม
เออโจรชิบเก่าก็มีเนาะ เป็นรักฐานเนาะโจรชิบเก่าเนาะ
ครับ
พระคือเหลือหงอใช่ ปกติหาร้อย บ้านนี่เหลือชิบเก่า
โจร
โจรชิบเก่าช้ายากโจรชิบเก่า
ฉายาโจร19นะครับเนาะ
ถามว่าอีนั่งกกถือไรท่านกลุ่มว่าไรท่าน ไรท่านก็เรื่องได้ได้ได้เนาะ
จ้าปู่
ครับ
เออเอาแค่นี้แหละ พ่อหอมปากหอมคอรับนอนได้ยังมันขึ้น
ครับ
เนาะ อ่ะ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีมั่งสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนรับหมักมือด้วยแล้วลูกเด้ออ่านอนหลับฝันดีนอนหลับฝันดีอีนาง
ครับผม
อีนางราชาขาแรกจ้างแล้วนะจ้างไปฝัน
จ้าปู่
จ้างไปฝันขั้นว่าฝันเสียคือ เนาะ
ครับผม
ครับส
จ้า
สาธุสา
าธุ
สาธุ
ธุปู่
สาธุ
ตัวใดก็ได้นะ
อืม
191
ออก62อีกแล้ว
62
นะ
ออกอีกแล้ว62
ปู่บ่หกยางาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เอาคุยกับมัน
อืม
คุยกับมัน
แม่เดินเนาะ
มันว่านะ
นางบอกกูบิน
เก่า
ให้
บอกเอาก็ได้ เอา
ฮัลโหล
วนซะหรอมาตะวัน
ฮัลโหล
มันวางได้บ่
พอแล้ววิ่งถือก็วิ่งสวง
ว่าอยู่แล้วเปล่าหาเดี๋ยวบ่ทัน